บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะทุกคน ถ้าเราได้ขึ้นมาข้างบนแล้วก็แป๊บเดียวค่ะ ลูกสองลูกสามค่ะ แป๊บเดียวค่ะ บรรยากาศไม่ร้อนไม่หนาว พอดีๆค่ะ ค่ะดูดอกไม้บนภูเขาค่ะทุกคน เห็นไหมคะนุ่น สี เดี๋ยวหนูจะพาไปดูใกล้ๆค่ะดอกไม้ภูเขาจ้าขึ้นอยู่บนภูเขาด้วยค่ะ สวยเลยค่ะทุกคนสวยเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกสีหนึ่งค่ะ จ้านี่สีเหลืองค่ะ สวยเนาะค่ะนี่กอเขาสวยๆค่ะนี่ สวยมากเลยค่ะ มีสองกอค่ะ นี่ อีกกอหนึ่งค่ะ สวยงามค่ะ นี่ก็สวยค่ะทุกคนนี่ สวยๆค่ะ เห็นอย่างนี้เหมือนดอกใหญ่เลยค่ะนุชจะให้ดูค่ะ ดอกน้อยสำไหน นู่นค่ะน้อย <laughs> น้อยไหมคะ
Show me again.
ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว <laughs> เย้ <laughs> ดอกไม้มีแต่สวยๆค่ะ เห็นไหมคะแดงๆนี่คือดอกไม้เลยค่ะทุกคน ดอกเล็กๆแต่ว่าสวยค่ะ ทุกคนเห็นคนยืนอยู่หน่อยไหมนู่น นู่นค่ะ ตัวเล็กๆอยู่นู่นจิไปทางนู่นเด้อค่ะนู่น เห็นไหมคะเล็กๆอยู่บนยอดเขา เดินขึ้นไปฝั่งนู่นค่ะ เห็นทางไหมคะ อันคือลูกที่สองเด้อค่ะ ไปจ้ะเห็นเหลืองๆไหมคะเนี่ย เหลืองๆชมพูนี่มีแต่ดอกไม้ค่ะ นู่นค่ะ เต็มภูเขาเลยค่ะทุกคน สวยงามจริงๆค่ะ เต็มภูเขาเลยค่ะนู่น เหลืองๆนะมีแต่ดอกไม้เลยเด้อค่ะ นี่แหละค่ะดอกไม้ดอกอันนี้เด้อค่ะ มันก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรค่ะ แต่สวยๆค่ะ นะคะ บรรยากาศค่ะ ใกล้แล้วค่ะ สวยงามเนาะค่ะทุกคน หนูมีโอกาสหนูก็มาถ่ายทุกคนได้เห็นเนาะค่ะ ทุกคนไม่ได้มีโอกาสมาเห็นหนูก็มาถ่ายให้ดูด้วยค่ะทุกคน ค่ะภูเขา เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ <laughs> หิมะก็ยังทันได้ละลายหมดเลยเด้อค่ะทุกคน พาไปดูใกล้ๆค่ะ ต้องระวังด้วยค่ะนี่ระวัง ดอกไม้ก็เยอะๆค่ะทุกคน นะคะ ทุกคนที่เห็นเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยชมพูเนี่ยมีแต่ดอกไม้เลยค่ะ ดอกไม้ค่ะ ไม่ใช่ว่าหินเด้อค่ะ ดอกไม้ค่ะหนุนบรรยากาศ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ล้านวิวค่ะล้านวิว บรรยากาศข้างหลังเห็นไหมคะ หนุน วิวล้อมรอบจ้ะ วิวล้อมรอบค่ะทุกคน เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่ว่า สุดยอดค่ะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ โอ้โอ้โอ้ ว่าจะถือกล้องก็เลยชี้ล่มไปแล้วกัน เห็นไหมคะหนู สวยงามค่ะสวยงาม สวยงามจริงๆ หน้าของคนเหนื่อย เหนื่อย เราทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้วนู่น ใกล้แล้ว เหนื่อย เหนื่อยค่ะ อันนี้แค่2ลูกเด้อค่ะ แล้วก็ดูจีไปต่อไหมลูกที่3พอเวลาลงกลิ้งลงเลยค่ะ เวลาลงเขากลิ้งลงเลยหนู โอ้ย เหนื่อยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้แล้ว ทุกคน มันขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ยังไม่ทันถึงยอดเลยค่ะทุกคน เหลืออีกยาวไกลค่ะ ไปค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน เห็นหิมะแล้วนั่น หิมะยังไม่ละลายเลยบนยอดภูเขาค่ะ โอ้ย เหนื่อย เมื่อยขา ค่ะวิว วิวค่ะวิว ค่ะ ที่สุดก็มาถึงแล้วจ้ะทุกคนบนยอดเขา เขา เห็นไหมเราอยู่บนยอดเขาค่ะทุกคน บรรยากาศสุดยอด เห็นไหม เขาจะเขา ดูเขาฝั่งนี้ค่ะ นู่นค่ะ เราจะพาเดินไปตรงนู้นนะคะอันนู้นอีกเขาลูกน้อยเด้อค่ะเราจะพาเดิน ไปตามยอดเขาขึ้นไปเขาลูกใหญ่เด้อค่ะ นี่เลยค่ะ เจอกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะทุกคนขอตัวไปแล้วกันนะคะเขาลูกที่2จ้า